ทางเดินฝึกต่อสู้ชั้นที่ สี่สิบเจ็ด ระวังไฟลวก สำหรับชั้นนี้นะครับ เป็นบอสทั้งหมดเลยนะครับ สังกัดทั้งยมทูตและก็หัวหน้าหน่วย ตัวละครแรกที่ผมหยิบมาใช้ให้ดูนะครับ คืออิโนเอะ สำหรับร่างนี้นะครับก็ เพิ่งออกมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังใหม่อยู่และก็ หน้าที่หลักปัจจุบันก็คือเป็นตัว พี วี พี นะครับ ยังเป็น meta top top อยู่นะครับ สำหรับร่างนี้ก็จะได้โบนัสในเรื่องของผู้สังหารแล้วก็เป็นสังกัดมนุษย์ด้วยนะ แน่นอนครับตัวละคร พี วี พี ผมทำ ห้าทับห้า และก็อัพน้ำหอม ยี่สิบ นะครับ ในเรื่องของ ability น้ำหอมผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมเอาไปใช้ในการ พี วี พี เป็นหลัก นะ อ่า อะไรล่ะ อุปกรณ์นะครับที่สวมใส่ก็เน้นเป็นเพิ่มพลังโจมตีปกตินะครับ ถ้ามีกระต่ายก็ใส่กระต่าย แล้วก็ผมใส่ข้อมือนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สาม ก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ตัวละครนะครับ เน้นการเพิ่มโจมตีปกตินะครับ ซึ่งผมใส่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย ถ้ามีก็ใส่ตามนี้นะครับ หรือแล้วแต่นะครับ จะใส่ตายฟื้นด้วยก็ได้ แต่ผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผม ห้าทับห้า ค่อนข้างจะถึก แล้วก็มัน มันเก่งมากๆนะครับ ข้าม โอ้ ท่าที่สองของอิโนเอะจะเป็นท่า debuff นะครับ เมื่อกดใช้ก็ศัตรูในหน้าจอเนี่ยจะ อ่อนลงนะครับ แล้วก็ให้โล่ตัวเองด้วย
波動のさんじゅういち。こんなところで。
ติดไฟ ติดไฟ ขอดูท่าไม้ตายปูหน่อย นี่
どうやら仕置きが足らんようじゃの。
เอาวิ่งเล่น วิ่งเล่น จบนะครับ คือตัวละครใหม่ๆมันจะง่ายหน่อย และด้วยความที่หอคอยมันไม่ยากนะครับ อยู่กันจ้า ตัวละครที่สองที่นำมาใช้นะครับ เป็นตัวละครที่ผมใช้ในหอคอยนี้เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือ อิโนอุเอะอีกแล้วนะครับ อิโนอุเอะอีกแล้วนะ สาเหตุที่ใช้ร่างนี้เป็นประจำเพราะว่า เขาได้เงื่อนไขทุกข้อนะครับ เพียงแต่อาจจะไม่กันไฟลวกนะครับ นะครับ ได้โบนัสตรงนี้ทุกข้อเลยนะครับ แล้วก็เป็นสาย เอ ที เค นะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัพ เอ ที เค ให้เขาเลยนะครับ และ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ สังเกตว่า เกิดใหม่แล้ว ลิงก์ที่นำมาใช้นะครับ ก็เน้นเป็นการเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ และกันตายนะครับ ตายฟื้นได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ท่าที่สองของอิโนเอะนะครับ จะเป็นการให้โล่นะครับ ก็กัน damage ได้ประมาณหนึ่ง เสียงน่ารักนะครับ เสียงอิโนเอะ ครับคนพากย์จะมีอายุหน่อยถ้าใครเคยเห็น โอ้ยเกือบตาย หวาดเสียวนะครับ บางทีวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ย โดนไอ้พวกเสาพวกไฟอะไรนี่ก็ตายเหมือนกันนะครับ กลางโล่ ข้าม ฮีลให้ตัวเอง
大丈夫、私に任せて。
ข้าม ไม่ตายเฟ้ย นี่ไง สุดยอดเลย อินุเอะ
もう誰も怪我なんかさせない。
สู้ๆนะ สำหรับชั้นที่ สี่สิบเจ็ด ก็ประมาณนี้